ตัดเอาสิ
บ่
ใช่
ถ่ายรูปให้หน่อยเด้อฮะ
ของย่าดับไปแล้ว
ไปแล้วถ่ายแทบตอนนี้เลยลูกเด้อ
เครื่องมันร้อน
ถ่ายให้ป้าด้วยเด้อคุณเส้นถ่ายตรงนี้นะ
น้องน้ำมนต์อยู่ไหน
ถ่าย2-3 รูป
มองหาน้องน้ำมนต์ไม่เจอ ป้าด้วยครับ ป้าด้วย เดี๋ยวรอนะ ต้องอยู่ประมาณนี้ถึงจะชัด โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ ย่ามันเด้งอ่ะเครื่องนี้น่ะ
เออไม่เป็นไรมันร้อน นะ
มากันเรื่อยๆแล้วค่ะ
โดนหมด
ใส่ขาแล้วบอก
น่าใส่แม่ใส่ขาแม่
อ้าว อย่า ไปหาป้าป้าพ่วง
ไปเลยลูกไปเลย
คนโอนเหลือเดี๋ยวนั้นโอ้ ก็ได้ถูกแล้วถูกแล้วอันนี้ ก็ได้มันแตกเอานี่เอาหมดไปก่อนทำเป็นแถวเดียวก็ได้
คือใช่ปะ
โอ้เขาเอาก่อนเพื่อนเลยบ่เธอน่ะ
ช่องใหญ่ <laughs> ช่องใหญ่คือกัน <laughs> ภาษาไหนวะ
ทองใหญ่เอาก่อนเพื่อนเลยตากแดดรอเพื่อนเลยบ่
อืม
โอ้บ่หัวพระลูกบวชเนี่ยนะสิไปยอง มีเบอร์เมซี่บนออยู่
มันจะร้อนไปไหม
บวชคนเล่นเนี่ยนะ
ไม่ร้อนละมั้งแดดมันอ่อนแล้วเนี่ย
ได้ไหม ไปช่วยจัด
ผลไม้ตั้งไว้อยู่แล้วถ้าบ่ท่านได้เปิดหรอกไก่สินะ
โทรศัพท์ตกเมื่อกี้แตกเลย
ฮะ
โทรศัพท์หนูตกเมื่อกี้แตกเลย
แตกเลยเหรอ
ไปตกที่ไหน
ก็ตกอยู่ตรงศาลา ปีมันแตกปีมันแตก
ดีเลยละ
ปีนี่แหละ
ของภาษาก็แตกเบิดคือกันเลยสองจอก็ได้
ค่อยอยากเปลี่ยนใหม่อยู่ ตอนแรกอะแตกข้างล่างไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ค่อยมีใครเห็น แต่รอบนี้มันแตกข้างบน
อืม
มันแตกมุม
ไปเปลี่ยนฟิล์มใหม่เลย มันแตกแต่ฟิล์มมันเฉย
ฟิล์มกันมองมันต้อง 150เลย
เห็นไหม เห็นไหมลอกออกก็ไม่ได้
ทำไมลอกไม่
บันนี้ไปให้ร้านเขาลอกออกเขาว่าหน้าจอมันแตกเขาลอกและย่านหน้าจอมันใช้ไม่ได้ มันจะได้เปลี่ยนหน้าจอใหม่เลย
เปลี่ยนหน้าจอใหม่มันก็แพง
พันกว่าเลยภาษาบ่ทันได้มีเงินก็เลยบ่กล้าแกะก็เลยว่าจังซี่เลยนะลอกๆจังซี่เลย
ของค่อยนะแตกข้างล่างแบบนี้ตอนแรก
นี่นี่ยับนี่
เออเนี่ยค่อยแตกตรงนี้เลย
ห็นไหมน่ะ ก็ตกเหมือนกันนั่นแหล้ว นั่นแหละ
ค่อยแตกตรงนี้เลยเพราะแบบ
แตกยับคือกัน
ข้างบน
ดีที่มันมีฟิล์มนั่นแหล้วคำว่ามีฟิล์มก็มุ่นแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ช่องคุณแม่น้องแหวนนะคะก็ ตอนนี้คือช่วงเวลาเย็นนะคะนางรำ20 ท่านนะคะ ก็ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่การเตรียมตัวนะคะก็เดี๋ยวจะ ตอนได้เริ่มรำเลยนะคะ มี ฮัลโหล
เอาขึ้นพี่เอาพลนั้นมันเหม็น
บอ มันเถอะ
มันถึก
นางรำเพิ่นมาครบแล้วบ่ย่า
ตั้งแถวไทยไทยลูกขึ้นบก
เอิ้นเพิ่นมาโลด
จ้า
ย่าหนูจะกลับไปเอาเสื้อฟ้าก่อนเด้อ
หืม
ไปเอาที่ไหน
ป่าเป็นใจ
เสื้อฟ้ามีไหม
มี
ขอเสื้อฟ้าหน่อยนะ
อ่าฮะ จ้าสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยาซีกกอกค่ะที่ไม่เพราะว่าดีใจเออดีใจ
นางรำนะคะนี่ค่ะ
ชีวิต FC
อืม
FC ท่าน FC ผู้ใหญ่ใจดี ท่านก็ให้น้องมนต์บนไว้นานแล้ว
อ๋อ
ให้สาวมนต์บนไว้นานแล้ว
อ๋อ
ก็เลยเพิ่งมาสำเร็จ
เพิ่งจะสำเร็จท่านก็ไม่ลืม ท่านก็ไม่ลืม ท่านก็ยังศรัทธาองค์ปู่อยู่ น้องมนต์ก็ยังมีใจศรัทธาองค์ปู่ตลอดเวลาเพราะว่า คือระลึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าเคยบนเคยขอพรอะไรไว้เนี่ยก็ขอให้ FC ได้สำเร็จ นั่นแหละถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นประจำก็ ระลึกถึงองค์ปู่เป็นประจำ
จ้า
รู้ไหม ก่อนที่
ว่า
ไม่รู้ ถ้าไม่บอก
ก่อนที่ FC อ่ะจะโทรมาบอกว่าพี่ขายที่ได้แล้วให้น้องบนบนไว้ จนหนูลืมอ่ะ แล้วสมุดที่หนูจดไว้มันก็หายไปอ่ะ
เออ
เออหนูก็หาไม่เจอ แล้ว FC โทรบอกว่าที่น้องมนบนไว้ให้พี่ขายที่ได้พี่ขายได้แล้วนะ แล้วก่อนที่ FC จะโทรมาประมาณ1 อาทิตย์น่ะ
อืม
7 วันน่ะ
อืม
ฝันว่ามีพญานาค สีเผือกอ่ะ สีขาว
อืม
ไปสู้กับแมวที่บ้าน
โอ้
คือไปเล่นน่ะ ไปเล่นหยอกกันกับแมวที่บ้าน
โอ้
อ๋อ
เออ
นั่นแหละ เล่นหยอกกันอ่ะพญานาคตัวใหญ่มากสีขาว
อ๋อ
เล่นหยอกกันกับแมวที่บ้าน แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ไม่ตีอะไรเนาะคนเราก็ตีเป็นแค่หวย
จ้ะ
เออ มันมีเรื่องเดียวแหละ
คือได้ว่าเออมา
จ้า
อืม
แล้วหลัง
เพื่อนมาก่อนเพื่อนมาก่อน
จาก FC ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็โทรมาบอกว่าสำเร็จแล้วนะ ไปแก้บนให้พี่หน่อย200นางรำจ้า
อืม
ขนลุกสู้
ขนลุกเลย
ใช่ขนลุกสู้เลยปะ
จัดแถวกันเรา
จัดแถวจัดแถวถ่ายเนาะ
จ้ะ
ลูกปังเสร็จหรือยังลืมสาวสวยของอีแม่
เดี๋ยวนะโทร
บ่เอาไปจัดพุ่นเลยบ่
ไม่ได้บัตร
ถ้าจ้างบ่ได้ยก
ป้าอยู่
ป้าอยู่ออฟฟิศ
ป้าอยู่พุ่นละ
ไปหาป้าอยู่ออฟฟิศ
ไปทางนี้เลย
ไปทางนี้เลยมน
จัดอยู่นั่นเลยจะได้ไม่ต้อง
นี่ยังมาแล้วนะคะ นางรำสีเขียวนะคะมาแล้ว
200นางรำนะฮะ
นั่นแหละ
เขียวทั้งหมดเลย
โอ้เขียวสวยมากเลยสวัสดีค่ะ
เขียวที่เขาเรียกเขียวอะไรนะย่า
อันนี้เขียวอ่อน
เออเขียวอ่อนรู้ไหม
อืม
สวยเนาะ
สวยอีหลีสวัสดีค่ะ นางรำมาชุดแรกแล้ว บ้านนี้หมู่บ้านแรกบ้านอะไรคะรายงาน บ้านท่างาม
หมู่บ้านอะไรนะแม่
บ้านท่างามค่ะ
บ้านท่างาม
ค่ะ
อ๋อ อันนี้มาทางนิตยานิตยาจ้ะ
นิตยา
ค่ะเชิญค่ะเชิญนั่งค่ะ มาจากนิตยา เพิ่งกินข้าวเสร็จมา จะเห็นประจำสวัสดีค่ะ อุ้ยงามบ้านท่างามเนาะนางรำสวยจ้ะ <laughs> เออเอา
เต้นจนบ่อยากพักเขาคุณหมอ
อ่ะกินข้าวกินน้ำนะจ้า จ้าอ้าวอ้าวอ้าวตกเลยลูกเอ้ย แม่ครับ ก็ขายข้าวโพดดูค่ะ
บ่ค่ะถุงละ20 บาทค่ะ คนอ่อนเลยค่ะ
ค่อยน่ะลืม โอ้ยถ้าก็กินข้าวแต่อิ่มแล้ว
กินข้าวอิ่มเมื่อกี้แล้วโอ้โหจุกเลย
ไปสิเอาอยู่บ่ ถ้าก็กินข้าวอิ่ม
บ่จ้า ถุงละ20 บาทค่ะ
ถุงละ20 บาทมีกี่ลูก
สี่ลูก ต้มไม่ไหม้ห่อนๆเลยค่ะ
อุดหนุนซอยสาวน้อย อุดหนุนซอยสาวน้อยจะเอาติ๊บข้าวเอาติ๊บข้าวออกมาให้เขาแม่
ข้าวโพดแถมถุงค่ะ
มีข้าวโพดแถมถุง
กินโลดแม่กินโลดไอ้ยำข้าวปุ้นอร่อยนะเพลินว่าเขาทำเยอะไปหน่อย กินไม่หมด
ยำข้าวปุ้น
โอ้ยำข้าวปุ้นน่ะแม่ครัวมาจากมุกดาหารเด้อน่ะนะ ของแอดมินแอนทำนะฮะคุณผู้ชมยำข้าวปุ้นนะฮะ
เอา
ท่างาน อำเภอบ้านม่วง
เราก็ใส่สีเขียว
เขียวหมดเลย
ขากล้อง
เขียวทั้ง200 คน
เนี่ย เรียนแต่แนวแสบ
ผู้มันถือมันก็ถือเด้อเพิ่นว่าบ่รู้จักย่อจักบ่ย่อได้ก็ย่อซื่อๆเอาย่อ
บ่าย 2 โมงบ่นะ
ตอนนี้กี่โมงภาษา
โอ้ยเพิ่งจะ2 โมงแล้ว มาไวแท้ นอนถ่าอยู่นี่หลายชั่วโมงเติบ
ตอนนี้บ่าย 2:15 เออ ทางคุณนิตยาเขาแจ้งว่ารำกี่โมงแม่4 โมง
3 โมงครึ่ง
อ๋อ3 โมงครึ่ง อ๋อครับ
มาประมาณนั้นแหละ
3 โมงครึ่งแต่เพิ่นแม่มาเร็วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เขายังเร็วอยู่เขายังไม่ว่าเขาพูดกินนะ
ต่อเวลา เอาไปรับเหมือน
เสือ เพิ่นบอกว่าได้ยินข่าวแต่หมู่บ้านนี่ตื่นเต้นตั้งแต่เช้า แต่งตัวสวยๆ
เห็นบอกว่า FC แก้บนเรื่องขายที่ดิน
ข้าวเจ้าก็มีเด้อบ่ได้อยากข้าวเจ้า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปละบ่ ฟ้าฟาง ฟ้าฟางอยู่บ่ ข้าวกล้ำนะเอาละบ่ ข้าวกล้ำสองถุงนะเอาละบ่ ข้าวกล้ำสองถุงนะเอาละบ่ ป้าไทยบ้านเอาละบ่ เออ เอาแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อ แล้วก็มาดูเด็กนะคะ วันนี้ว่ายังไง แม่ฝากไว้อีกแล้วบ่ ฝากให้เลี้ยงอีกแล้วบ่ ให้อยู่กับพี่แอนอีกแล้ว อ๋อ กับอยู่กับตุ๊กตาตัวหนึ่ง ดูดูดูตุ๊กตา
อะไร
นี่
ก็เรามีตุ๊กตาประจำตัวไง
อันนี้ได้แต่ใดมา นี่ได้แต่ใดมา
รับวันเด็ก
รับวันเด็ก โอ้ ตุ๊กตา น่ารักมาก อ้าว พ่อเจ้ายังไม่มาบ่
ยัง
พ่อยังไม่ลงมาบ่ สาวน้อย ไหนไปไหนแล้ว ระเบียบประถม ระเบียบประถม มา เดี๋ยวย่าเข้าไปทำกับข้าวก่อน ให้
พี่แอนยังไม่ลงมา
ยังไม่ลงมา พี่แอนเจ้าน่ะ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ เคลียร์พื้นที่ก่อน เราก็ ลวกนึ่งกะหล่ำนะคะ วันนี้เมนูนะคะ เมนูป่นปลาทูกินกับ นึ่งกะหล่ำ เอามาจากโคกโซ่วิสัย โซ่วิสัยบ้านเดือลูก อันนี้คือเป็น สุดท้ายแล้ว ท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุดก็คือตรงนี้นะคะ